ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน ป๊อปคอร์นเคลือบน้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิก 100% จากสวนจังหวัดเพชรบุรี มีจุดเด่นที่ไม่ใช้น้ำมันในการคั่ว ใช้เนยแท้ 100% ทำให้คงความหอมของน้ำตาลมะพร้าว และมีรสที่นุ่มลึกกว่าที่อื่น กรอบหอม อร่อย ปลอดภัย กินเพลินๆได้อย่างสบายใจ ราคาโดนใจ 1 ถุง 150 กรัม เพียง 139 บาท
วันที่ 14 15 16 นะครับท่านผู้ชมนี่มีโปรโมชั่นใหม่มาอีกแล้วครับป๊อปคอร์นเคลือบน้ำตาลมะพร้าวนะครับจากไหนเอ่ยจากเพชรบุรีครับนี่3ห่อ417ค่าส่งฟรีครับค่าส่งฟรีนะครับ14 15 16ป๊อปคอร์นเคลือบน้ำตาลมะพร้าวเพชรบุรี3ห่อค่าส่งฟรี417 บาทเท่านั้นติดตามสนใจที่อยู่ช่องทางที่เห็นหน้าจอเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวทินชาติกุลครับท่านผู้ชมครับเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอันเนื่องมาจากคุณณัฐพรโตประยูรได้ไปร้องให้วินิจฉัยว่าการกระทำของ ม็อบ3นิ้ว3กีบม็อบปลดแอกม็อบราษฎรม็อบล้านชื่อเนี่ยนะเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองหรือไม่และก็ศาลได้วินิจฉัยออกมานะครับว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองเรื่องนี้มีประเด็นมีสาระสำคัญกลั่นเอามาเฉพาะนะครับ เนื้อเนี่ยผม แบ่งได้เป็น3ข้อครับท่านผู้ชมข้อที่1คำวินิจฉัยของศาลนะครับ ท่านไม่ได้ จำกัดอยู่เฉพาะผู้ถูกร้องไม่ว่าจะเป็น3คนหรือ8คนเท่านั้นนะครับท่านพูดถึงขบวนการที่ร่วมกันกระทำการนี้ด้วยนี่แหละครับเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งเพราะแม้ท่านไม่ได้ระบุว่า ไอ้พวกมันเหล่านี้เนี่ยมีใครบ้างแต่ไม่ได้ทำเฉพาะ อานนท์ไม้รุ้งเพนกวินอะไรไม่ใช่แล้วครับมี ขบวนการ กระทำการเรื่องนี้อยู่ นี่คือประเด็นที่หนึ่ง เราก็ต้องไป ว่ากันต่อครับซึ่งคงจะต้องใช้เวลาอีกหลายๆคลิปนะครับหลายๆครั้งไปย้อนไปกล่าวไปเล่ากันว่า ก็ไม่ต่างจากที่สิ่งที่สถาบันทิศทางไทยสิ่งที่สนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมสิ่งที่ ท็อปนิวส์สิ่งที่ผมเองนะครับสิ่งที่ดร.อานนท์สิ่งที่คุณหมอวรงค์สิ่งที่อาจารย์สุวินัย ได้โพสต์เอาไว้ได้แสดงเอาไว้นับตั้งแต่ที่มีการเคลื่อนไหวของขบวนการเหล่านี้มา ในปลายปี 2562 ต่อเนื่องมาจน 2563 จนมาถึงคำวันที่ศาลได้มีคำวินิจฉัยออกมานี่นะครับอันนี้ประเด็นที่1นะ ประเด็นที่2สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันครับนั่นก็คือผลพวงผลสืบเนื่องอันเนื่องมาจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะ ด้านตัวบทกฎหมายท่านถาวรเสนเนียมนะครับซึ่ง มีความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ย ได้ให้ความ อธิบายนะครับผมได้สัมภาษณ์เอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ท่านลองย้อนไปดูได้ถ้ายังไม่ได้ดูนะครับถ้าดูแล้วก็ขออธิบายขยายความซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเรื่องนี้นะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถอยู่ในสถานะที่จะเพิกเฉยหรือ ทำเป็นเหมือนกับธุระไม่ใช่หรือไม่ดำเนินการใดๆกับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีประจักษ์พยานหลักฐานว่าได้กระทำการร่วมกระทำการหรือสนับสนุนกระทำการล้มล้างการปกครองนี้ได้ตรงนี้แหละครับเราไม่ต้องไปฟ้องไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับยกเว้นมันจะเป็นเรื่องเฉพาะในบางเรื่องเช่นไปเรื่องยุบพรรคบางพรรคนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องคดีอาญาซึ่งมันจะเข้าข้อมาตรา112หรือมาตรา116อยู่แล้วนั้นเนี่ยคดีเหล่านี้เป็นคดีอาญาแผ่นดินครับเจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการทันทียิ่งเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาแล้วว่าการกระทำเป็นการล้มล้างการปกครองก็ต้องเดินเครื่องนะครับถ้าไม่เดินก็นะฮะ สิ่งที่เราจะทำตอนนี้ก็คือกดดันไปที่ เจ้าหน้าที่ครับ เหมือนอย่างที่ผมสัมภาษณ์คุณอุเมื่อวานนะครับคุณอุไม่ต้องทำอะไรนะครับคุณอุเคยไปยื่นนะครับร้องเรียนคุณปิยบุตรเอาไว้แล้ว2 ปีเงียบหายไม่เคยทำอะไรแต่วันนี้นะครับกดดันไปที่เจ้าหน้าที่เหมือนที่คุณอุได้ออกมาทำเจ้าหน้าที่ไม่ทำจะเดือดร้อนนะผมบอกให้นี่คือนัยยะประการที่2ก็ตรงกับที่คุณพีรพันธ์นะครับสารีรัฐวิภาคออกมาบอกว่าจบคือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นทำให้ไอ้พวกที่มีความคิดจะก่อการเลวร้ายต่อประเทศนั้นจบแต่ที่ยังไม่จบคือต้องกวาดต้องล้างพวกนี้ให้สิ้นซากนี่คือนัยยะสำคัญประการที่2นัยยะสำคัญประการที่3ซึ่งผมจะมาพูดรายละเอียดในวันนี้นะครับอาจจะยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงมากนักแต่ผมคิดว่านี่เป็นนัยยะที่สำคัญอาจจะสำคัญมากกว่า นัยยะที่1และนัยยะที่2ที่ผมพูดมานะครับเพราะการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการปักหมุดหมายว่าอะไรคือระบอบประชาธิปไตย อันมี พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าทำไมก่อนหน้าที่จะมีคำวินิจฉัยทั้งนายปิยบุตรทั้งพวกที่เป็นนักวิชาการของฝั่งโน้นนะครับถึงออกมา เดือดร้อนตีโพยตีพายหรือกระทั่งไปแสดงการจะดึงเชงไม่ให้ศาลอ่านคำวินิจฉัยนี้ออกมาโดยการจะไปขอไต่สวนโดยแหมหอบหิ้วเอาสศิวรักษ์นะครับจะไปให้เป็นพยานในศาลผมได้ถามคุณณัฐพรนะครับคุณณัฐพรบอกว่าโอ้ยถ้าศาลยอมนะครับปีหรือ2ปีก็ไม่รู้จะได้อ่านหรือเปล่าคำวินิจฉัยเนี่ย ต้องขอบคุณนะครับที่ศาลท่านไม่ยอมให้มีการไต่สวนนะครับ เพราะกระบวนการได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วและก็ดำเนินการมาเป็นปีๆแล้วครับไม่ใช่เพิ่งมาดำเนินการตอนนี้แต่ สิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมดูก็คือว่านัยยะนะครับศาลท่านได้อธิบาย เอาไว้ว่า ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นเนี่ยคืออะไรเรื่องนี้นะครับถามว่าทำไมต้องอธิบายทำไมต้องหยิบยกขึ้นมาขยายความให้เห็นความสำคัญเพราะก่อนหน้านี้นะครับบุคคลซึ่งไม่หวังดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยรู้อยู่นะครับว่าถ้าได้คิดพูดหรือกระทำอะไรที่ล่อแหลมออกไปเนี่ยก็จะโดนดำเนินการทางกฎหมายได้พวกนี้เลยใช้วิธีการแบบพูดแบบคาบลูกคาบดอกหรือพูดกระทบหรือพูดส่อเป็นในเชิงสัญลักษณ์แต่ไม่กล้าพูดตรงๆถามว่าทำไมมันถึงไม่กล้าพูดตรงๆเพราะรู้อยู่ทั้งรู้เองครับว่าถ้าพูดตรงๆแล้ว ตัวเองจะถูกดำเนินการทางกฎหมายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับม็อบ ปลดแอกม็อบราษฎรนี่แหละครับคือสิ่งที่พวกนี้เจตนาที่จะ ยกระดับการพูดอ้อมๆพูดเลี่ยงๆพูดคาบลูกคาบดอกพูดในเชิงสัญลักษณ์ให้มาเป็นการพูด ตรงๆโดย อ้างว่าเป็นเรื่องของเสรีภาพก็สอดรับกับที่นายปิยบุตรได้แสดงความคิดของตัวเองเรื่องแผน5ขั้นเอาไว้ว่าต้องการทำให้การพูดวิพากษ์วิจารณ์รวมไปจนถึงการ ด่าทอสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เป็นปกติและเป็นเรื่องที่ได้รับการรับรองโดยกฎหมายและ อยู่ภายใต้การคุ้มครองของรัฐธรรมนูญนี่แหละครับคือเจตนาที่พวกนี้ต้องการจะทำซึ่งต้องบอกว่าที่พวกนี้ทำได้เพราะก่อนหน้านี้นะครับยังไม่มีใครเคยออกมาบอกไงครับว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นเนี่ยจะพูดถึงพระมหากษัตริย์หรือสถาบันพระมหากษัตริย์แบบไหนอย่างไร พวกนี้เลยอาศัยนะครับเพราะทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของธรรมเนียมปฏิบัติที่ไม่ได้มีการระบุเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรไม่ได้ระบุเอาไว้เป็นตัวบทกฎหมายมันเป็นเรื่องที่เรารู้กันมันเหมือนคนไทยเวลาเจอพระจะรู้จักไม่รู้จักเราก็ยกมือไหว้ไม่มีใครมาเขียนเอาไว้นะครับเป็นกฎว่าเอ้ยถ้าคุณเจอพระคุณต้องไหว้นะแต่ เราก็เรียนรู้โดยการ เติบโตมีชีวิตอยู่ในสังคมไทยว่าถ้าเจอพระเราก็ไหว้โตขึ้นใครอาจจะไม่ศรัทธาก็เลิกไหว้ไปก็แล้วแต่แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่จะไหว้เรื่องแบบนี้ต้องมีใครบอกไหมไม่ต้องมีใครบอกถูกไหมแบบนี้นะครับหรือว่าเวลาเจอผู้ใหญ่เราก็จะ เราก็คุยแบบให้เกียรติให้ความเคารพกับผู้ใหญ่เรื่องมันมีสังคมมันไม่ต้องบอก เกี่ยวกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นกันครับเราจะพูดถึงสถาบันแบบไหนอะไรอย่างไรในทางที่ถูกที่ควรในทางที่เหมาะสมนะครับนี่ สังคมไทยเรียนรู้โดยประเพณีโดยวิถีโดยวัฒนธรรมโดยธรรมเนียม ไม่ได้มีการเขียนเอาไว้ว่าอย่างนู้นถูกอย่างนี้ผิดยกเว้นว่ากรณีที่มีการไป อาฆาตมาร้ายไปด่าไปว่าไปกล่าวก็ดำเนินการไปอันนั้นก็เป็นกรณีที่ชัดแต่มันจะมีกรณีที่ไม่ชัดแล้วพวกนี้ก็จะนี่แหละครับเป็นข้ออ้างที่อ้างได้ซ้ำอีกทีนะครับเพราะว่าไม่มีใครเคย ออกมาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นเนี่ย จะต้องวางสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์กับสังคมประชาธิปไตยไว้ใน รูปแบบใด คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับจึงเป็นคำวินิจฉัยที่เป็นการปักหมุดหมายประวัติศาสตร์ครับว่าในอดีตปัจจุบันและต่อไปในอนาคตสิ่งที่เรียกว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นเนี่ยต้องเป็นแบบนี้ เป็นแบบไหน ผมจะขอตัด บางท่อนบางตอนนะครับของคำวินิจฉัยมาให้ท่านผู้ชมได้อ่านและพิเคราะห์กันละเอียดละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้วินิจฉัยนะครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์กับชาติไทยดำรงอยู่คู่กัน นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและจะดำรงอยู่ด้วยกัน ในอนาคต ของประเทศไทย มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแล้วปวงชนชาวไทย ยังเห็นพ้องร่วมกันอัญเชิญ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นสถาบันหลักของชาติคู่กับชาติไทยและแสดงความเคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้เพื่อธำรงไว้ซึ่งความเป็นชาติไทยดังปรากฏในพรบธรรมนูญการปกครองสยามชั่วคราวพุทธศักราช 2475 โดยมาตรา 1 ระบุเอาไว้ว่าอำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลายมาตรา 2 บัญญัติเอาไว้ว่าเมื่อมีบุคคลและคณะบุคคลดังกล่าวต่อไปนี้เป็นผู้ใช้อำนาจแทนราษฎรดังกล่าวในรัฐธรรมนูญก็คือ 1. กษัตริย์ 2. สภาผู้แทนราษฎร 3. คณะกรรมการราษฎร 4. ศาล มาตรา 3 บัญญัติไว้ว่า กษัตริย์เป็นประมุขสูงสุดของประเทศพระราชบัญญัติก็ดีคำวินิจฉัยของศาลก็ดี การอื่นๆซึ่ง จะมีกฎหมายบัญญัติเป็นการเฉพาะก็ดีจะต้องกระทำในนามกษัตริย์ต่อมาเมื่อมีการตรารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม วันที่ 10 ธันวาคม 2475 ในรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวมีบททั่วไปมาตรา 2 บัญญัติเอาไว้ว่าอำนาจอธิปไตยย่อมมาจากปวงชนชาวสยาม พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุข ทรงใช้อำนาจนั้นแต่โดยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนี้หมวด 1 พระมหากษัตริย์หมวด 3 บัญญัติว่าองค์พระมหากษัตริย์ ทรงดำรง อยู่ในสถานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้มาตรา 5 ระบุว่าพระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพสยาม มาตรา 6 บัญญัติว่าพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติโดยคำแนะนำและยินยอมของสภาผู้แทนราษฎร มาตรา 7 บัญญัติว่า พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจบริหาร ทางคณะรัฐมนตรี มาตรา 8 บัญญัติว่าพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจตุลาการทางศาล ที่ได้ตั้งขึ้นตามกฎหมาย ศาลท่านก็อธิบายนะครับว่า จากบทบัญญัติในพรบธรรมนูญการปกครองชั่วคราวพุทธศักราช 2475 และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามฉบับดังกล่าวเห็นได้ว่าประวัติศาสตร์การปกครองของไทยนั้นอำนาจการปกครองเป็นของพระมหากษัตริย์มาโดยตลอด นับตั้งแต่ยุคสุโขทัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์พระมหากษัตริย์ซึ่งทรงเป็นประมุขของไทย มีพระราชภารกิจที่สำคัญยิ่งเพื่อรักษาความอยู่รอดของบ้านเมืองและประชาชนโดยต้องดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยเพื่อนำกองทัพต่อสู้ปกป้องและขยายอาณาจักรตลอดเวลาในยุคก่อนที่ผ่านมาประกอบกับพระมหากษัตริย์ไทยทรงถือหลักการปกครองโดยยึดหลักธรรมของพุทธศาสนายึดถือทศพิธราชธรรมอันเป็นหลักการการปกครองประเทศ พระมหากษัตริย์ของไทยจึงเป็นที่เคารพสักการะเป็นศรัทธาเป็นศูนย์รวมจิตใจความเป็นหนึ่งเดียวกันของปวงชนชาวไทยมาโดยตลอดเป็นเวลาหลายร้อยปี ดังนั้นแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของไทยเมื่อ 2475 คณะราษฎรผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงและประชาชนชาวไทยจึงเห็นพ้องในการอัญเชิญสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อ ทรงเป็นสถาบัน หลักจะต้องคงอยู่กับ ระบบการปกครองประชาธิปไตย ที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองดังกล่าวโดยเรียกรูปแบบการปกครองนี้ว่าการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและ ราชอาณาจักรไทยได้คงไว้ซึ่งการปกครองนี้ต่อเนื่องมาโดยตลอดทำนองเดียวกันกับประเทศต่างๆที่มีความเป็นมาของชาติและเอกราชแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันประการหนึ่งคือเอกลักษณ์หรือสัญลักษณ์ของชาติรวมถึงทรัพย์สมบัติของชาติจะมีกฎหมายห้ามการกระทำอันเป็นมลทินที่ทำให้เสื่อมสภาพเสียหายหรือชำรุด นัยยะสำคัญตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะศาลได้พูดถึงนะครับว่าหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองไปแล้วคณะราษฎร กับประชาชนคนไทยเนี่ยก็ได้เห็นพ้องกันนะครับในการอัญเชิญสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นเป็นสถาบันหลักของชาติแปลว่าจริงๆแล้วในหลักการณขณะนั้นคณะราษฎรจะไม่ทำแบบนั้นก็ได้ ในฐานะผู้ที่ก่อการเปลี่ยนแปลงแต่คณะราษฎรก็ได้อัญเชิญให้สถาบันพระมหากษัตริย์คงอยู่คู่กับระบอบประชาธิปไตยอันเป็นระบอบใหม่ ที่เกิดขึ้นในประเทศ และมีการเรียกรูปแบบการปกครองนี้ว่า ระบอบประชาธิปไตยอันมี พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่ง เป็นระบอบที่เรา ได้ใช้ มาจนถึงปัจจุบันและจะต้องใช้ต่อเนื่องไปจนถึงในอนาคตข้างหน้า ศาลได้พูดถึงนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่นะครับเป็น ความเป็นมาของชาติและเป็นเรื่องความเป็นเอกราชซึ่งแต่ละชาติก็จะมีความเป็นมาหรือเอกราชที่ แตกต่างกันของประเทศอื่นก็เป็นแบบอื่นของประเทศเราก็เป็นแบบนี้แต่ สิ่งที่ศาลท่านได้เน้นก็คือว่าสิ่ง เหล่านี้หรือสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่ใน สถานะที่ทำให้เกิดอัตลักษณ์หรือท่านใช้คำว่าเอกรัฐหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติที่ต้องมีกฎหมายห้ามมิให้ใครไป ล่วงละเมิดหรือกระทำการให้เป็นมลทินย้ำนะครับย้ำว่า มีความพยายามที่จะอธิบายมันมีเขาเรียกว่าคำแถลงปิดคดี ซึ่งท่านผู้ชมไม่ได้เห็นหรอกครับนะฮะเพราะว่าศาลท่านไม่ได้ให้อ่าน แต่พวกนี้เขียนเอาไว้แล้วแล้วพยายามอธิบายว่า10ข้อเรียกร้องของรุ้งของไม้ของอานนท์เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่จะ ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่คู่กับระบอบประชาธิปไตยอย่างอะไรของเขาก็ว่าไปนะครับนะฮะเขาก็มีเหตุผลอ้างไปสารพัดสารเพสรุปง่ายๆนะครับมีคนอธิบายเรื่องนี้ได้สั้นๆง่ายๆได้ความชัดเจนแบบเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่า สิ่งที่พวกนี้ต้องการก็คือทำให้ ระบอบประชาธิปไตยของไทยเป็นแบบเดียวกับระบอบประชาธิปไตยของอังกฤษนั่นก็คือการวิพากษ์วิจารณ์การพูดถึงการติติงการด่าการว่าการกล่าวสถาบันพระมหากษัตริย์ จะ ไม่ถูกดำเนินคดี ทาง กฎหมายนี่คือสิ่งที่เป็นข้อเปรียบเปรยง่ายๆนะครับ แต่นั่นแหละครับนี่คือความตั้งใจของคนพวกนี้ซึ่งต้องย้ำอีกนะครับว่าเป็นความตั้งใจแบบชนิดที่เรียกว่าถ้า ไม่เอาแบบนี้ก็ต้อง ถึงขั้นล้มล้างเห็นไหมครับมันมีเงื่อนไขของพวกนี้อยู่ทุกวันนี้มันเลยมาเป่าประกาศไงครับว่าปฏิรูปไม่เท่ากับล้มล้างและก็นายไอ้ปิยบุตรก็สร้างวาทกรรมออกมาว่าปฏิรูปแบบปฏิวัติเนี่ยนะฮะ จริงๆมันเป็นแบบนี้ต้องการให้ เกิดระบอบประชาธิปไตยเหมือนของฝรั่งต้องการให้เกิดระบอบประชาธิปไตยอ้างว่าเป็นเรื่องสากลเพื่อคนจะได้ทำการ ล่วงละเมิดจับจ้วงด่าทอให้นักการเมืองเข้าไปใช้อำนาจทางการเมืองควบคุมสถาบันพระมหากษัตริย์พวกนี้ต้องการแบบนั้นถ้าไม่ได้ก็บอกว่าถ้างั้นจะล้มเลิกหรือยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์แต่โทษครับ คนเขารู้ทัน อาจารย์อานนท์นะครับอาจารย์สุวินัยพี่ต้อยสนธิยานนะครับหลายคน ที่ออกมา ที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อก็เยอะนะครับกระทั่ง ต้องพูดถึงนิดหน่อยก็พี่ดี้นิติพงศ์หรือว่าเหล่าดาราหลายคนนะครับรู้เรื่องนี้นะครับแต่อาจจะรู้แต่ไม่ได้มีคำ อธิบายหรือได้มีคำพูดหรือไม่ได้มีอำนาจ ในการที่จะปักธงลงไปว่าเฮ้ยประชาธิปไตยของอังกฤษก็ของอังกฤษแต่ประชาธิปไตยของไทยมันก็ต้องเป็นแบบของไทยต้องมีความเป็นเอกลักษณ์แบบของไทยต้องมีความเป็นอัตลักษณ์แบบของไทยต้องมีสัญลักษณ์ของชาติที่สำคัญของไทยหรืออย่างที่ศาลท่านบอกนะครับต้องมีเอกรัฐซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันครับอังกฤษก็เป็นแบบอังกฤษไปไทยเราเป็นแบบนี้เราอยู่ในสังคมที่เราให้การเคารพสักการะยกย่องพระมหากษัตริย์เราก็ต้องเป็นแบบเราซึ่งศาลท่านก็ได้ระบุไว้อีกนะครับว่าพระมหากษัตริย์ท่านทรงมีพระราชภาระนะครับในการที่จะต้องดูแลนำพาประเทศและท่านยังต้องดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรมอีกด้วยนี่ตรงนี้แหละครับมันผมจึงบอกว่าจึงเป็นหมุดหมายที่สำคัญเพราะเมื่อไปดูคำวินิจฉัยที่ต่อมานะครับมันจะเห็นชัดขึ้นครับผมเองนะครับท่านผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เชื่อนะครับถ้าพิจารณาตามเนื้อผ้าเองเนี่ยตามเนื้อหาของ10ข้อเรียกร้องเนี่ยนะครับมันก็เป็น10ข้อเรียกร้องที่เขียนเอาไว้หรือพยายามที่จะใช้เนื้อหาที่ ดูแล้วยังไม่ถึงกับจะเป็นขั้นที่จะไปคิด การ ล้มล้างโค่นล้มคือมันเขียนไว้ระวังแต่ว่าเฉพาะเนื้อหานะครับว่าเฉพาะเนื้อหาแต่สิ่งที่ผมนึกไม่ถึงก็คือว่าศาลท่านได้ชี้ให้ด้วยให้เห็นด้วยครับว่าแม้กระทั่งเนื้อหาที่ปรากฏอยู่ใน10ข้อเรียกร้องนั้นเนี่ยก็เป็นเนื้อหาที่เข้าข่ายล้มล้างแล้วครับอ้าวไปดูนะครับท่านบอกว่าข้อเรียกร้องให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตรา6ซึ่งเป็นบทบัญญัติที่รับรองพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ในสถานะเป็นประมุขของรัฐที่ผู้ใดจะกล่าวหาหรือละเมิดมิได้นั้นเป็นการกระทำที่มีเจตนาทำลายล้างสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดแจ้งการกระทำของผู้ถูกร้องทั้ง3เป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายระบอบประชาธิปไตยอันมีสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขออกมาเรียกร้องโจมตีในที่สาธารณะโดยอ้างการใช้หลักเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญนอกจากเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องใช้ถ้อยคำหยาบคายและยังไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่เห็นต่างได้ด้วยอันจะเป็นกรณีตัวอย่างให้คนอื่นทำตามยิ่งกว่านั้นการกระทำของผู้ถูกร้องทั้ง3มีการดำเนินการอย่างเป็นขบวนการเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายและการปราศัยของผู้ถูกร้องทั้ง3เมื่อวันที่10สิงหาคม63ณเวทีธรรมศาสตร์จะไม่ทนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตที่ผ่านไปแล้วภายหลังจากที่นายณัฐพร โตประยูรผู้ร้องยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ยังปรากฏว่าผู้ถูกร้องทั้ง3ยังคงร่วมชุมนุมกับกลุ่มต่างๆโดยใช้ยุทธวิธีเปลี่ยนแปลงการชุมนุมวิธีการชุมนุมเปลี่ยนแปลงผู้ปราศัยใช้กลยุทธ์แบบไม่มีแกนนำที่ชัดเจนแต่มีรูปแบบการกระทำอย่างต่อเนื่องโดยกลุ่มคนที่มีความคิดแนวเดียวกันการเคลื่อนไหวของผู้ถูกร้องทั้ง3และกลุ่มเครือข่ายที่เกี่ยวข้องมีลักษณะเป็นกระบวนการเดียวกันมีเจตนาเดียวกันตั้งแต่แรกผู้ถูกร้องทั้ง3มีพฤติกรรมกระทำซ้ำและจะกระทำต่อไปอย่างต่อเนื่องโดยมีการกระทำกันเป็นขบวนการซึ่งมีลักษณะของการปลุกระดมให้ข้อมูลที่เป็นเท็จมีลักษณะ ก่อให้เกิดความวุ่นวายและความรุนแรงใน สังคมนี่แหละครับชัดเจนไหมครับท่านผู้ชมว่าศาลได้พูดถึงนะครับสิ่งที่พวกเรารู้อยู่แล้วนะครับสิ่งที่ศาลท่านพูดต้องขอบคุณนะครับที่ท่านได้พูดท่านได้นำเอาพฤติกรรมพฤติการของพวกม็อบ3นิ้ว3กีบซึ่งท่านผู้ชมรับรู้อยู่แล้ว สถาบันทิศทางไทยนะครับหลายๆสื่อนะครับหลายๆเพจ เดอะเมตตาดีอะไรก็ตามนะครับรู้จักกันไม่รู้จักกันก็ล้วนแล้วแต่ช่วยกันนำเสนอเรื่องนี้กันมาปากเปียกปากแฉะนะครับพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก จน มีวันนี้ขึ้นมาได้แต่ที่ผมจะบอกนั่นแหละครับตรงนี้เลยนะครับนี่สำคัญนับตั้งแต่จากนี้ไปนะครับใครจะชุมนุมใครจะก่อการใครจะคิดอะไรอย่างไรนะครับถ้าไปกระทำซ้ำ แบบเดียวกับสิ่งที่พวก3นิ้ว3กีบได้ทำใครจะคิด ถีบเพดานใครจะคิดทะลุฟ้าใครจะคิดว่าประตูบานแรกเปิดขึ้นแล้วครับนี่ ดูเอาไว้ครับนะเพราะนับตั้งแต่วันนี้ศาลท่านได้มี การปักหมุดหมายประวัติศาสตร์ที่สำคัญเอาไว้แล้วว่าระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นเนี่ยจะไม่สามารถกระทำการใดๆอันจะเป็นการ ร่วงละเมิด หรือเป็นการใส่ร้ายเป็นการกล่าวร้ายหรือทำให้ สูญสิ้นไป ของสถาบันพระมหากษัตริย์จากสังคมไทยได้ สรุปสั้นๆง่ายๆครับ ประเทศนี้นะครับศาลได้ปักหมุดประวัติศาสตร์เอาไว้แล้วนับตั้งแต่นี้ว่าประเทศไทยเราจะต้องอยู่คู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดไป ขอบคุณครับ
เสื้อทิศทางไทยหัวใจรักชาติ ไซส์เล็กสำหรับเด็กราคาเพียงตัวละ 139 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สั่งซื้อได้เลยที่ 02-114-1177 หรือที่ Line @shopsi.store หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ